พี่บอสทำอะไรหนู คอยดูนะฉันจะไปแจ้งความ
แจ้งความอย่างนั้นเหรอ ผมก็อยากรู้เหมือนกันว่ากฎหมาย จะทำอะไรผมได้
สวัสดีค่ะหนูมาสมัครงานค่ะ
อืม แล้วหนูอ่ะ เคยทำงานที่ไหนมาก่อนหรือเปล่า
หนูเพิ่งเรียนจบค่ะยังไม่เคยทำงานที่ไหนมาก่อนเลย ว่าจะมาขอเรียนรู้งานที่นี่เป็นที่แรกค่ะ
ได้ บริษัทของผมอ่ะ พร้อมที่จะให้โอกาส คนสวยๆอย่างหนู ถ้างานพรุ่งนี้มาเริ่มงานได้เลยนะ
ขอบคุณนะคะที่ให้โอกาสหนู
จ้ะ
งั้นหนูขอตัวกลับก่อนนะคะ พ่อ หนูมีอะไรจะบอก
ลูก
เนี่ยบริษัทเนี่ยเขารับหนูทำงานแล้วนะ
ลูก ประสบการณ์การทำงานลูกก็ไม่มี แล้วลูกจะทำได้เหรอ
พ่อไม่ต้องเป็นห่วงนะหนูทำได้อยู่แล้ว
ทำงานที่ไหนก็ขอให้ตั้งใจนะลูก พ่อก็จะได้ไม่ต้องลำบาก
งั้นถ้าพ่อทำงานเสร็จรีบกลับบ้านนะคะเดี๋ยวหนูจะกลับบ้านไปทำกับข้าวรอพ่อ วันนี้เรามาฉลองกันนะคะ
ได้ลูกได้
งั้นหนูไปนะ
เป็นไงบ้างวันนี้
บอสคะอย่าทำแบบนี้เลยค่ะเดี๋ยวใครมาเห็นเข้ามันจะดูไม่ดี
คิดมากไปได้นะ ผมอ่ะก็แค่อยากจะมาสอนงานคุณ คุณจะได้เป็นงานไวๆไง เอาตรงนี้ขึ้นนะ เอาตรงนั้นลงนะ ตั้งใจทำงานล่ะ แก้วครับ พอดีว่าพี่ซื้อชานมมาฝาก เจ้านี้อร่อยมากเลยนะ
ขอบคุณนะคะบอส
ชิมดูนะ แก้ว แก้วครับ
นี่บอสทำอะไรหนู
ก็ให้ประสบการณ์หนูไง เห็นหนูบอกว่าหนูอ่ะไม่มีประสบการณ์
นี่บอสทำอย่างนี้กับหนูได้ไง คอยดูนะฉันจะไปแจ้งความ เอาเรื่องให้ถึงที่สุด
แจ้งความอย่างนั้นเหรอ ผมก็อยากรู้เหมือนกันว่ากฎหมาย จะทำอะไรผมได้
นายครับ
ว่าไง
อีนั่นน่ะมันไปแจ้งความนะครับ หมายศาลน่ะเพิ่งมาถึงผมตรงนี้เอง
เด็กเวร อยากจะเล่นกับกู มึงอะเป็นทนายของกู ไปจัดการเรื่องนี้ให้เรียบร้อยเข้าใจไหม แล้วเนี่ย ไปเคลียร์ให้เรียบร้อยแล้วอย่าปล่อยให้เรื่องมาถึงกูล่ะ กูเชื่อว่าไม่มีอะไรที่เงินซื้อไม่ได้
เดี๋ยวผมจะจัดการเรื่องนี้ให้เรียบร้อยครับนาย
ลูก ยังไงพ่อก็ไม่ยอมหรอกนะลูก
ลุงรับเงินนี่ไว้เถอะ ยังไงลุงก็สู้คดีไม่ได้หรอก นายผมอ่ะเป็นคนกว้างขวาง แล้วก็อีกอย่าง ลูกของลุงอ่ะก็ยินยอมด้วยนี่
นี่ ไอ้ทนายบ้า คุณพูดอะไรของคุณ ลูกผมถูกข่มขืนทั้งคน ผมจะยอมได้ไง ถ้าเป็นลูกคุณล่ะ คุณจะยอมไหม
แล้วแต่ลุงนะผมก็แค่มาไกล่เกลี่ย
เอาเงินคุณคืนไป ลูก พ่อไม่ยอม พ่อจะต้องไป หาเรื่องมันให้ได้
พ่อ
ไอ้สารเลว มึงทำอะไรกับลูกกู
แก มึงยังแบกสังขารมาถึงที่นี่จนได้ เงินอ่ะมึงก็ได้ไปแล้วหรือว่าเงินที่กูให้ไปอ่ะมันยังไม่พอ
มึงคิดว่าเงินของมึง จะซื้อได้ทุกอย่างงั้นเหรอ ชาติชั่ว
นี่มึงกล้าด่ากูเหรอฮะซ้อมมาดิ มึงอ่ะแก่ก็กินข้าวเฒ่าก็อยู่นาน กูจะบอกให้มึงรู้นะ เงินอ่ะตกใส่หอยหอยอ้าตกใส่หญ้าหญ้าตายมึงไม่เคยได้ยินหรือไง ลากตัวมาออกดิ
ไอ้เร็ว ไอ้ชาติชั่ว เร็ว เร็ว
พ่อ พ่อ
ไอ้ชาติชั่ว ทำไม เงินมันถึงซื้อคดีได้ เงิน มันถึงซื้อความยุติธรรมได้ แล้วบ้านเมืองเรา จะมีกฎหมายไว้เพื่ออะไร
พ่อ หนูจะเรียนต่อ หนูจะเรียนกฎหมาย และจะไล่ชาติชั่วพวกนี้เข้าคุกให้ได้
ได้ลูก พ่อจะหาเงินทุกวิถีทาง ส่งลูกเรียนกฎหมาย กำจัดไอ้พวกชาติชั่วพวกนี้